รูม่านตาขยาย หัวใจเต้นเร็ว หายใจถี่ขึ้น หิวน้อยลง ตัวสั่น เกร็ง กัดกราม เคลิ้ม ลอย เสียว นี่คืออาการไฮหรือภาวะอารมณ์ทะยานขึ้นสูงจากการเสพสารเสพติดเมทแอมเฟตามีน หรือที่เราคุ้นเคยกันในชื่อของยาไอซ์นะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ High Talk นะครับ กับพอดแคสต์ High Talk เนี่ยใน EP นี้เราจะมาพูดกันในเรื่องที่หลายคนอาจเคยได้ยิน แต่ไม่ค่อยมีใครอยากพูดถึงตรงๆกันสักเท่าไหร่นะครับ นั่นก็คือผลกระทบจากการฉีดสารเสพติดบ่อยๆ หรือการ ไฮบ่อยๆนะครับ การฉีดสารเสพติด เนี่ยจะ เรียกเป็นคำศัพท์ที่ใช้เรียกกันในกลุ่มผู้ใช้งานก็คือ slamming นะครับ ก็คือการเสพสารเสพติดด้วยวิธีการฉีด เพื่อ มีเซ็กส์นะครับ ก็ เป็นคำใช้เรียกกันในวงการนะครับ ที่เป็นศัพท์แสลงของทางภาษาอังกฤษนะครับ การฉีดสารเข้าสู่เส้นเลือดโดยตรงเนี่ยทำให้ผู้ใช้สัมผัสถึงความรู้สึกพุ่งพล่าน พุ่งสูงแบบ พุ่งปรี๊ดเลย หรืออาการไฮแบบลอยเคว้งเวิ้งว้างไปเลยนะครับ เสียวกระสันอะไรได้ มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นภายในไม่กี่วินาทีหลังจากที่ฉีดสารเข้าไปนะครับ หลายคน บอกว่ามันคือประสบการณ์ที่ แรงที่สุด รุนแรงสุดๆ สุดยอดไปเลย บางคนก็ประทับใจ บางคนก็ไม่ประทับใจ ก็ ต้อง ลองย้อนกลับไปถามแต่ละคนว่าแต่ละคนมีความรู้สึกยังไงในครั้งแรกที่ใช้นะครับ ว่ามันมีความรู้สึกยังไงบ้างสำหรับการฉีดเนาะวันนี้เราจะพูดเฉพาะเรื่องการฉีดอย่างเดียวนะครับ มันเป็นความรู้สึกที่ ทั้งเสียววูบวาบกระสันทั้ง เงี่ยนทั้งอะไรที่มันเกิดขึ้นในเสี้ยววินาทีนั้นในหลายๆความรู้สึกมันเหมือนอยู่อีกโลกหนึ่ง มันเวิงว้างมันวิ้งไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยการฉีดก็คือเส้นทางที่เต็มไปด้วยความเสี่ยงที่สุดนะครับทั้งต่อร่างกายจิตใจและชีวิตโดยรวม ยิ่งถ้าฉีดบ่อยๆเนี่ยผลกระทบก็จะยิ่งสะสมรุนแรงจนเปลี่ยนชีวิตไปตลอดกาลนะครับอันนี้ เราจะ เริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยเนาะ ผลกระทบนะครับที่จะเกิดขึ้นได้แก่ผลกระทบต่อร่างกายนะครับก็คือ เส้นเลือดและเนื้อเยื่อนะครับการฉีดซ้ำๆทำให้เส้นเลือดบอบช้ำแข็งตัวและพังจนไม่สามารถใช้ได้อีก รอยเข็มรอย ซ้ำและเส้นเลือดที่โป่งพองกลายเป็นแผลเป็นถาวร จนบางคนต้องหันไปฉีดที่คอขาหนีบ ซึ่งอันตรายถึงชีวิตนะครับการฉีดในพื้นที่อย่างนั้นพื้นที่เสี่ยงนะครับอย่าง มีเคสตัวอย่างอย่าง คุณเอก เป็นนามสมมุติแล้วกันนะครับ คุณเอกเนี่ยอายุ 28 เริ่มจากการฉีดเดือนละครั้ง จน กลายมาเป็นวันละหลายหลายครั้ง เส้นเลือดที่แขนเสียหายจนใช้ไม่ได้จนต้องเปลี่ยนไปแทงที่ขาหนีบ และครั้งหนึ่งเคยติดเชื้อแบคทีเรียแบบรุนแรงจนเกิดเป็นฝีขนาดใหญ่นะครับจนต้อง เข้ารับการผ่าตัดและนอน โรงพยาบาลเพื่อพักฟื้นอยู่ เป็นสัปดาห์2สัปดาห์เลยเหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นเคสตัวอย่างนะครับ2เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับการติดเชื้อนะครับการติดเชื้อเนี่ย ก็จะเป็นการใช้เข็มซ้ำหรือใช้ เข็มร่วมกันคือประตูหลักของการแพร่เชื้อ HIV และเชื้อไวรัสตับอักเสบ C นะครับซึ่ง อีกทั้งการแทงด้วยอุปกรณ์ที่ไม่สะอาดเนี่ยอาจทำให้ เกิดเชื้ออาจทำให้เชื้อแบคทีเรียที่เข้าสู่กระแสเลือดเนี่ยเกิดภาวะติดเชื้อในกระแสเลือด ซึ่งมีอันตรายต่อการเสียชีวิตสูงมากนะครับ เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเนาะแต่ว่า หลายคนก็อาจจะไม่ใส่ใจไม่ค่อยให้ความสำคัญเท่าไหร่นะครับ ภาวะฉีดเกินขนาดนะครับ เพราะยาถูกส่งเข้ากระแสเลือดทันทีเนี่ยร่างกายไม่มีเวลาปรับตัวเลยจึงเสี่ยงต่อการได้รับยาเกินขนาดโดยไม่รู้ตัว อาการที่เกิดขึ้นทันทีก็คืออาการหมดสติหายใจช้าลงหัวใจหยุดเต้นซึ่งเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่พบได้บ่อยนะครับ ผลกระทบในระยะยาวต่ออวัยวะเนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับหัวใจนะครับหัวใจเต้นผิดจังหวะหัวใจวายเฉียบพลัน หรือเป็นเกี่ยวกับสมองเส้นเลือดในสมองแตกหรือ ขาดเลือดแบบเฉียบพลันนะครับในสมองนะครับ ตับและไตทำงานหนักจนเสื่อมลงเรื่อยๆก็ อาจจะมีอาการป่วยเป็น ตับอักเสบหรือไตวายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ 2เนี่ยเป็นผลกระทบต่อสมองและจิตใจนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเสพติดในระดับสูงสุด การฉีดเนี่ยทำให้สมองเราได้รับสารเต็มแรงแบบทันทีเลย ซึ่งเกิด จากการพึ่งพิงอย่างรุนแรง สมองจะร้องหายามากขึ้นเรื่อยๆ จน ผู้ใช้เนี่ยจะติดอยู่ในวังวนที่ถอนตัวได้ยาก ก็คือจะโหยหานะครับ จะโหยหาแบบต้องการใช้ซ้ำนะครับ อาการ หลังการหมดฤทธิ์ก็คือหลังจากที่มันดาวไปแล้วเนี่ย หลายๆคน บรรยายว่ามันเหมือนถูกเหวี่ยงลงเหวแบบชั่วพริบตานะครับ คืออ่อนเพลียอย่างหนักวิตกกังวลไม่มีเรี่ยวแรงและบางครั้งก็ ถึงขั้นแบบทำร้ายตัวเองหรือคิดฆ่าตัวตายนะครับ บางคนก็ดิ่งมากดาวมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับ มีเคสตัวอย่างเหมือนกัน อย่างคุณบอยนะครับ เป็นนามสมมุติเนาะ อายุ 32 ปีนะครับ ใช้สารกระตุ้นแบบฉีดเพื่อปาร์ตี้และมีเซ็กส์นะครับ ระหว่างยาออกฤทธิ์เนี่ยเขามีพลังและความมั่นใจสูงมาก แต่ในทันทีที่มันดาวแล้วมันหมดฤทธิ์ลงเนี่ย เขากลับไปร้องไห้และนอนไม่หลับและรู้สึกว่างเปล่า จน อาการเดิมๆใช้ทุกครั้งอาการก็กลับมาเหมือนเดิม หลายเดือนต่อมาก็ได้รับการวินิจฉัย ว่า เป็นโรคซึมเศร้าเรื้อรังนะครับ อันนี้ก็เป็นผลกระทบจากสมองและจิตใจเหมือนกัน เป็นความผิดปกติทางจิตเวชนะครับ อาการ โรคจิตเช่นหูแว่ว ภาพหลอน หรือความคิดที่หลงผิดว่ามีคน ตาม พฤติกรรมหวาดระแวง ความก้าวร้าว หรือไม่สามารถควบคุมตนเองได้ในบางกรณีเนี่ย สมองเสื่อมสภาพจนมีปัญหาความจำและสมาธิถาวรนะครับ ก็ พอใช้นานๆนะครับ แล้วก็สะสมไปเรื่อยๆ อาการหลอนมันก็จะเกิดขึ้นเป็นปกติเหมือนที่เคยพูดไว้ใน EP ก่อนๆนะครับ ก็ มันก็จะกลับมา เป็น ซึ่งอาการหลอนเนี่ย มันไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้น แต่ว่ามันก็เลี่ยงได้ โดยหลักๆแล้วก็คืออย่าใช้ต่อเนื่อง อย่าใช้สะสมเป็นเวลานาน เพราะว่าร่างกายไม่ได้พักผ่อน มันก็จะ เพลียและล้าใช่ไหมครับ ทีเนี้ย พอเราใช้ สะสมไปเรื่อยๆ ใช้ ไปนานๆเนี่ย อาการทางจิตเวชก็จะกำเริบก็จะเกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง หูแว่วภาพหลอนอะไรเงี้ยยังอาการแบบเบาๆแต่บางคนก็เกิดอาละวาดอะไรอย่างนี้ก็เกิดขึ้นมาได้นะครับ ก็ ต้องดูกันไปว่าแต่ละคนจะมีอาการยังไงแต่ผม พูดได้นะแบบชัดๆเลยว่าแต่ละคนจะมีอาการที่ต่างกันไป เพราะยังไงก็ต้องมีอาการครับใช้ไปแล้วก็ ไปให้สุดแล้วหยุดที่จิตเวชนะครับ เพราะอย่างผมเองก็เป็นผู้ป่วยจิตเวชคนหนึ่งเหมือนกัน แต่อยู่ในการบำบัดและรักษานะครับก็ อยู่ในกระบวนการรักษาอยู่เหมือนกันตอนนี้นะครับ ผลกระทบต่อสังคมและความสัมพันธ์ ค่าใช้จ่ายที่มหาศาล ยิ่งฉีดบ่อยร่างกายก็ยิ่งดื้อ เมื่อยิ่งดื้อก็ต้อง เพิ่มปริมาณมากขึ้นเพิ่มโดสเพิ่มความต้องการมากขึ้นทำให้เสียเงิน มากมาย บางคนจนหมดตัวและบางคนคือ ไม่มีการจัดสรรไม่มีการแบ่งส่วนว่าจะต้องใช้เงินตรงนี้กินข้าวใช้เงินก้อนนี้สำหรับ ซื้องานใช้งาน แต่คือ มีเงินอยู่ก้อนเดียวก็คืองานมาไว้ก่อนสารมาไว้ก่อนเอาไว้เล่นก่อน ข้าวค่อยว่ากันค่าเดินทางค่าอะไรค่อยว่ากันทีหลังอะไรอย่างเงี้ย บางคนก็ไม่มีการจัดการอันนี้ก็ต้องดูกัน เป็นรายบุคคลไปนะครับเพราะว่าแต่ละคนก็มีรายได้ที่ แตกต่างกันไป บางก็เยอะบางก็น้อยก็ต้อง เอาที่พอดีกับตัวเองนะครับ แต่หลายคนมันก็ เจอสิ่งยั่วยุเนาะ ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เคยผ่านมานะครับ ความสัมพันธ์ที่พังทลายก็ มันเกิดจากพฤติกรรมที่หายไปหลายๆวันการโกหกซ้ำๆและการใช้งบประมาณของครอบครัวหรือส่วนตัวไปกับการซื้อยาเนี่ย ทำให้ความไว้ใจในครอบครัวและความสัมพันธ์ของ คู่รักมันพังลงได้นะครับซึ่ง หลายคนก็มีแฟนที่ไม่หายไม่ใช้สารไม่แตะต้องเรื่องพวกนี้เลยบางคนก็มีคู่ มีแฟน ที่ใช้ด้วยกัน ก็ จอยๆกันแต่ก็พากันใช้บ่อยก็ไม่ได้ควบคุมกันไม่ได้ ช่วยกัน กำหนดกฎเกณฑ์อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะมีเลยเถิดมีแบบ ทุกอาทิตย์มีบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะใช้เงินเยอะนะครับแล้วก็เพิ่มความเสี่ยงกัน เข้าไปอีก มีเคสตัวอย่างเหมือนกันคือคุณต้นเนี่ย อายุ 35 นะครับ เคยเป็นหัวหน้าครอบครัวที่มีการงานมั่นคง แต่มาเริ่มฉีดถี่ขึ้นเขาโกหกครอบครัวบ่อยขึ้น บ่อยครั้งจนความเชื่อถือความเชื่อใจจากครอบครัวเนี่ยหมดไป สุดท้ายภรรยาและลูกขอตัดสินใจแยกทางและทิ้งให้เขาอยู่ตามลำพัง นะครับ ก็อันนี้ก็เป็นเคสตัวอย่างเหมือนกันเป็นนามสมมุตินะครับ ก็ ยังไงอ่ะ มันก็มีตัวอย่างที่เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการตีตราจากสังคมนะครับ คือผู้ที่ใช้ สารบ่อยๆ ผู้ที่ฉีดบ่อยๆเนี่ยมักถูกมองด้วยอคติ การถูกตีตราและยิ่งรู้สึกโดดเดี่ยว การแยกตัวออกจากสังคมทำการแยกตัวออกจากสังคมปกติอะ ทำให้ผู้ใช้วนเวียนอยู่กับวงจรเดิมๆ ก็คืออยู่ในกลุ่มผู้ใช้สารด้วยกัน เดิมๆวังวน เพราะว่า เหมือนกลับเข้าสู่สังคมปกติมัน คนละโลกมันคุยกันไม่รู้เรื่องมันคนละภาษาอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็อาจจะเป็นได้นะครับ เพราะว่าอย่าง ผมเองก็ไม่ค่อยได้เข้าสังคมกับใคร ก็อยู่ในวังวนเหมือนเดิมก็ยังอยู่ในนี้ แต่ถามว่า ปฏิสัมพันธ์ก็ยังมีปกตินะครับ ไม่ได้แบบว่าตัดทุกอย่างขาดไป แต่เพียงแค่ผมไม่เล่นโซเชียล ต่างๆอะไรอย่างเงี้ย ไม่เล่นสื่อไม่เสพสื่ออะไรพวกนี้เลยก็ อยู่กับ หนังกับเพลงกับเกมอะไรไป แค่นั้นไม่เสพสื่อไม่ใช้โซเชียลอะไรที่แบบ ดูว่าใครอยู่ไหนทำอะไร กดไลค์กดแชร์อะไรอย่างเงี้ยผมจะไม่ ได้ติดตามอะไรใครเลยนะครับในเรื่องของส่วนตัวจะไม่ได้ใช้เลย การฉีดบ่อยๆเนี่ยอาจเริ่มจากการตามหาความสุขที่ แรงและเร็วที่สุดนะครับ แต่ผลที่ตามมามันคือความพัง ทลายที่รุนแรงที่สุดเช่นกัน มันทำให้เส้นเลือดพัง ร่างกายติดเชื้อสมองเสียหายจิตใจแตกสลายและความสัมพันธ์ของครอบครัวพังลง ทุกครั้งที่ฉีดซ้ำคือการเสี่ยงชีวิตนะครับ และการดึงตัวเองออกจากจุดนั้น กลับออก การดึงตัวเองกลับออกมาจะยากขึ้นเรื่อยๆนะครับ แต่เหนือสิ่งอื่นใดเลย การพูดถึงเรื่องนี้ไม่ใช่เพื่อซ้ำเติมใครเลยนะครับ แต่ เพื่อให้เข้าใจว่าทำไมผู้ใช้จำนวนมากถึงติดอยู่ในวังวนนี้ และทำไม การช่วยเหลือและการลดอันตรายถึง สำคัญมาก ในการลดอันตรายเนี่ยก็มี การในการลดความเสี่ยงลดอันตราย harm reduction เนี่ยก็มีได้แก่ก็คือ การใช้เข็มใหม่เข็มสะอาด ไม่ใช้เข็มร่วมกับใครหลีกเลี่ยงการฉีดที่เส้นเลือด ในจุดที่อันตรายอย่างเช่น คอขาหนีบขมับอะไรอย่างเงี้ยครับ หรือบางคนก็ ฉีดที่จู หรืออวัยวะเพศทั้งชายและหญิง ก็มีนะครับ ก็ มันก็เป็นพื้นที่เสี่ยงเหมือนกัน หากมีแผลหรือการติดเชื้อควรพบแพทย์ทันทีนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการตรวจเลือดแบบสม่ำเสมอเพื่อป้องกันการแพร่และรักษาโรคติดต่อนะครับ หรือหากเริ่มมีปัญหาทางอารมณ์หรือจิตใจควรเข้าพบผู้เชี่ยวชาญโดยเร็วนะครับ ก็ โทรไปหาสายด่วนทางสุขภาพจิตก็ได้ หรือปรึกษา กับทางไลน์ก็ได้ที่ผมเคยพูดไปนะครับ คือ ถ้าคุณหรือใครก็ตามที่กำลังเผชิญปัญหานี้อยู่อะ รู้ไว้ว่าไม่ได้อยู่ตามลำพังนะก็ มันมีความช่วยเหลือ จาก รอบๆข้างเราอยู่เสมอนะครับ เพียงแค่ คุณเลือกและตัดสินใจที่จะออกจากวังวนหรือ เรียกหาความช่วยเหลือนะครับ ก็อาจจะ ถามผมก็ได้ ผมจะหาข้อมูลมาเพิ่มให้ช่วย ประสานงานให้ได้นะครับ ก็ EP นี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรมาก น่าจะเป็นพูด รวมๆกลางๆเกี่ยวกับการฉีดซ้ำๆนะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเส้นเลือดซะมากกว่า ซึ่งมันอาจจะทำให้เกิดเป็นฝีเป็นแผล เป็นอะไรอย่างเงี้ยครับรอยฉีด แล้วก็เส้นเลือดอุดตันได้นะครับ ซึ่งมันเป็นพังผืดเป็นอะไรไป ก็ประมาณนี้สำหรับ ใครที่ ฟังแล้วก็ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ก็ได้ เพราะเรื่องนี้มันเป็น เรื่องค่อนข้าง ไม่ค่อยมีใครอยากแชร์เนาะว่า ว่าตัวเอง เข้ามาอยู่ในสังคมนี้หรือ เรากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับสังคมนี้นะครับ ยังไงก็ ฝากกดไลค์กด แชร์กันด้วยละกันกดถูกใจให้กันบ้างก็ ดีครับขอบคุณล่วงหน้าด้วย แล้วพบกันใหม่กับ High Talk Podcast ในตอนหน้าครับ เดี๋ยวผมจะ หาเรื่องมาคุยละกันเพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อย มีเวลาเท่าไหร่แล้วก็ คิดเรื่องที่จะพูดไม่ออกนะครับ เพราะว่าเรื่องที่คิดไว้อ่ะก็ลืมอันนี้คือพูดสดก็ ไม่ค่อยได้เรียบเรียงคำพูดเท่าไหร่นะครับสำหรับ EP นี้ ผม พูดผิดพูด ไม่ถูกในส่วนไหนก็ต้องขอโทษขออภัยกันไว้ณที่นี้ด้วยแล้วชื่อและนามสมมุติไปตรงกับชื่อใครก็ต้องขอโทษด้วยนะครับไม่ได้ตั้งใจเอ่ยชื่อแต่เป็น เคสตัวอย่างที่ได้พูดคุยได้สัมผัสกันมาแล้วก็เอามาแชร์นะครับสำหรับใครที่อยาก แชร์ประสบการณ์ เป็นพอดแคสต์ ของ แชร์ของผมก็ได้นะครับก็ทำเป็นคลิปเสียงมาให้ผมก็ได้แล้วเดี๋ยวผม อัพลงช่องให้แล้วก็เป็นตัวอย่าง ไม่ว่าจะเป็นด้านดีหรือไม่ดีลองเอามาแชร์กันนะครับ สำหรับ EP นี้ผมขอลากันไปก่อนแล้วกันครับ สวัสดีครับ